เจนนี่ ได้หมดถ้าสดชื่น โชว์บ้านใหม่อลังการ หลังใหญ่กว่าเดิม รวยอลังการขึ้นทุกวันสำหรับนักร้องสาวลูกหนึ่ง เจนนี่ ได้หมดถ้าสดชื่น ซื้อบ้านหลังใหม่ ใหญ่อลังการกว่าเดิม พร้อมประกาศขายบ้านหลังแรกที่เพิ่งซื้อไปได้ไม่นาน โดยบ้านหลังใหม่อยู่ในโครงการหรู ราคาประมาณ ยี่สิบ ล้าน เพื่อที่จะซื้อสภาพแวดล้อมและสังคมที่ดีให้กับลูกสาว คือน้องยูจิน และเตรียมพร้อมขยายครอบครัวใหญ่ในอนาคตเจนนี่ได้ตระเวนไปดูมา สามสิบ โครงการ หาข้อมูลเองเป็นเวลากว่า สี่ เดือน จนได้หลังที่ถูกใจ พร้อมเซ็นสัญญาจองบ้านเรียบร้อย คาดว่าจะก่อสร้างเสร็จในกลางปีหน้า เจนนี่ได้โพสต์ภาพคู่กับสามียิวฉัตรมงคล ยืนหน้าบ้านหลังใหญ่ พร้อมข้อความว่า รอบนี้ สี่ เดือนเต็มๆ กับการหาซื้อบ้านใหม่ที่กรุงเทพ สาเหตุที่เปลี่ยนบ้าน เพราะอยากได้บ้านหลังที่ใหญ่กว่าเดิม จนในที่สุดก็หาบ้านที่ถูกใจได้สักทีค่ะ จัดไปหลังนี้เพื่อซื้อสิ่งแวดล้อมและสังคมให้ลูก และเพื่อครอบครัวใหญ่ในอนาคต ในรูปเป็นบ้านตัวอย่างของโครงการนะคะ ที่เจนนี่ซื้อเป็นหลังใหม่กำลังสร้างค่ะ เสร็จประมาณกลางปีหน้า หลังจากนี้ก็เตรียมทำงานหนักเพื่อหาเงินกันต่อค่ะ ท่องไว้เพื่อลูกเพื่ออนาคต เพื่อครอบครัว ฉันทำได้ ลุยทั้งนี้เจนนี่ยังบอกด้วยว่าหลายคนสงสัยทำไมไม่ใหญ่กว่านี้ไปเลย บอกตรงๆ บ้านใหญ่ๆ ใครๆก็อยากมี แต่เจนนี่ไม่อยากเกินงบ ไม่อยากเป็นหนี้ อยากมีเงินเหลือไว้ให้ลูกเรียนในอนาคต และที่สำคัญถ้าซื้อเกินตัว กลัวจะกลับไปจน เอาไว้ให้มีเงินมากกว่านี้ก่อนแล้วค่อยว่ากันค่ะ ส่วนหลังที่ซื้อปัจจุบัน เจนนี่จะปล่อยขายนะคะ ใครสนใจทักแอดมินในแชทเพจได้เลยค่ะไปดูเป็น สามสิบ โครงการ ดูเองทุกที่ ถามเองหาข้อมูลเองหมด กลัวไม่ถูกใจ ซึ่งก็มีแฟนๆ ต่างเข้ามาแสดงความยินดีกับสาวเจนนี่กันอย่างล้นหลาม บอกชื่นชมในความเก่งของเธอ สวยรวยเก่งครบเครื่อง ครอบครัวอบอุ่น มีลูกสาวที่น่ารัก ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee dot com